สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ
เอออ่ะเป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับ ดรอาลี่เป็นครั้งแรกเนาะ
โอ้จริงๆขอบคุณทางแบรนด์ DRally มากครับที่แบบได้มาร่วมงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้แบบเจอแฟนคลับแล้วก็ได้มาเล่นกับแฟนคลับครับผม
เอ อวันนี้มีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
ก็จริงๆวันนี้ก็มีร้องเพลงแล้วก็แบบเล่นเกมต่างๆครับผมแล้วก็มี benefit ถ่ายรูปกับแฟนๆครับผม
อืมอืมอืมเป็นไง
แน่นอนต้องไปร้องเพลงเพราะเขาเป็นศิลปินอ่
เออเข้า
อ่า
า
เลย
เออ
<laughs> แคลงแคลง
เข้าเลยเหรอ
เข้าได้เลย
ฮะ
ไม่ฟัง
ฮะอะไรนะ
เลย
เข้าได้เลยเหรอ
เข้าได้เลย
ข้ามไปเลยเหรอ เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เข้าเลยเหรอเออนิดนึงนิด
อ่าพูดถึง
อ่ะพูดถึงนิดนึงเนาะ
นึง
ครับผม
มันเป็นผลิตภัณฑ์สแกเลตเนาะ
ก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ Scarlett นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่แบบช่วยแบบ boost ผิวในระดับเซลล์ครับผมก็แฟนๆสามารถไปใช้ตามได้นะครับบอกเลยว่าแบบช่วยชะลอในความแก่ได้นะครับแต่แต่ไม่แก่ก็กินได้นะ <laughs> ใช่
แต่แต่ว่าต้องช่วยชะลอแล้วก็ช่วงนี้แบบว่าบูนอะไร
ใช่เตอร์กินอยู่ใช่ซึ่งแบบ เมื่อกี้ดมดมเตอร์ดมแล้วก็แบบชิมดูคือแบบกลิ่นหอมมากแล้วรสชาติดีมากครับผม
อ่าเป็นไงบ้าง อ่า
อ่าอ่าโอเคก็เรียกว่า
เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แฟนๆต้องแล้ว
ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ครับดื่มได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเป็นที่จริงเขาทำแบบเหมือนให้มันเหมือนกับไวน์ครับผมแต่เป็นแบบในรูปแบบที่แบบ ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ซึ่งแบบสามารถแบบทานได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยครับผม
อ่าอ่ะงั้นชวนมัมหมี่ชวนมัมหมี่ไปทานหน่อยละกัน
แล้วผมก็ มามี <laughs> เรียนแบบตีหน่อยก็ฝากมามีด้วยนะครับก็ไป ลองใช้กันได้นะครับลองดื่มกันได้นะครับแบบบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงไปด้วยกันครับผม
เออ
อ่า นี่ก็คือจะบอกว่าตีตีให้ทุกคนทำแบบนี้กันหมดแล้ว
ใช่ฮะ
ต้องเป็นท่านี้แล้วไหนท่าไหนนะเดี๋ยวแฟนๆจะได้เห็น
แฮป
มามี มามีอาจจะไม่น่ารักเท่าติตีครับผม
อันนี้ก็ เออ
เพราะว่าแบบอายุเริ่มมากขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องไปกินสกาเลตแบบเยอะๆเลย
เออเดี๋ยวติติเดี๋ยวอาจจะให้อะไรนะอาจจะต้องเรียกติติว่าพี่ติติเลยนะถ้ากินอันนี้
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวเรียกติติว่าพี่ติติได้เลย
อาจจะ เพื่อนก็พอฮะเดี๋ยวจะเด็กไป <laughs> หวัสดีเพื่อนตีเนี่ยใช่แบบอายุเท่ากัน
อ่า อ่ะ กีฬาสีดูบันดิก่อนเลยเมื่อวานนี้เขามีประกงประกาศมี
ครับผม
trailer มีอะไรออกไป่แล้วยังไงบ้าง
ใช จริงๆเพิ่งขายบัตรไปวันนี้อุ๊ย
ขายบัตรวันนี้
จริงๆเพิ่งเปิดขายบัตรไปแล้วครับก็จริงๆเกือบหมดแล้วครับผมก็ฝากแฟนๆได้นะครับก็ใครที่อยากมาเจอกันก็สามารถยังซื้อบัตรได้อยู่นะฮะจริงๆตอนเช้าผมซ้อมลีด
แต่ต้องอ่ะจริงเหรออันนี้ก็เลยเป็นแผล
อ่าตอนเช้า
ไปซ้อมลีด
แม่ผมซ้อมลีดแบบก่อนแต่งหน้าแบบแม่บอกว่า
อ๋อ
แม่บอกว่าเตอร์ไปซ้อมลีดให้ดูหน่อย
แสดงว่าเรา
เตอร์ก็แบบ
หลีดแน่นอน
เตอร์ก็ซ้อมแบบ ป้างกับโต๊ะเลย
เอา
ใช่เนี่ยเป็นแผลเลย
อ่ะให้โอกาสอ้อนมัมหมี่หน่อยเร็วเป็นแผล
มี เตอร์
อุ้ยเป็นแผลจริงด้วย <laughs> ซูมอะ
กระดูกแตก
เฮ้ย
เวอร์เกิน
เดี๋ยว เย็นนี้เตอร์
เออ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็น fake news ครับ
ต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล
เจ็บว่าผิวยิ่งมาบางอยู่ด้วยอะแม่
แต่ไม่เป็นไร มีคนส่งกำลังใจมาให้แล้ว
เออใครส่งกำลังใจมาใครอ่ะ
คนในความลับครับผม
ความลับไม่มีอยู่แล้วในโลกนี้
ฮะไม่มีเหรอ
เออ
ครับผม
อ่ะแสดงว่าถ้าเกิดว่าซื้อบัตรไปดูกีฬาสีดูมันดีนี่คือจะได้เห็นลีดหล่อๆคนนี้ด้วย
อ่ะอุ๊ยลีดไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าใช่แต่แบบที่แน่ๆก็จะมีแบบกีฬากับเออมีโชว์ต่างๆครับผม
แต่พี่ออฟบอกว่ามีนะพี่ออฟบอกว่าใครจะมาเป็นจำใครจะถือใครจะควงคาถาอะไรพวกนี้แสดงว่ามีนะต้องมีด้วย
จริงเหรอ ตายละ เตอร์ เตอร์เคยเป็นคทากรนะใช่เตอร์โยนไม้ได้นะใช่
ก็คือเราแบบว่าเคยทำแล้วเพราะฉะนั้น
เคยทำแล้วแต่
ตำแหน่งนี้บอกพี่ออฟเลยว่าจอง
ขอไม้หนึ่งเท่านั้น
ไม้หนึ่งเท่านั้น
ล้อเล่นนะล้อเล่น
<laughs> ไม้ติวเตอร์เท่านั้น
<laughs> เรียกพูดไปเรื่อยละ
เออ
ครับผม
เราอยู่สีอะไรนะคะ
อยู่ซันนี่บลูครับ
อ่า Sunny Blue
ใช่ก็เป็น
มี blue แต่ว่าที่ฉันเห็นเป็นเหลืองกับส้มล้วน
<laughs> เฮ้ยจริงๆจริงๆเป็นเสื้อส้มแล้วมีแถบแถบสีแบบสีน้ำเงินอยู่ครับ
ๆมีแถบ อ่าก็คือมีสีน้ำเงินกับสีชมพูใช่ไหมที่เป็นแถบ
ใช่ ใช่ครับผม
อืม บอกคุณแม่คุยเบานิดนึง
อุ้ยแม่เนี่ย
แซว
แม่ไปกินชาบูแม่ไปกินชาบูชาบู
เออคุณแม่นัดแนะกินชาบู
อะไร
อ๋อแล้วอยู่สี
ใช่
Sunny Blue
ซันนี่บลูครับผมมีสี Sunny Blue กับอะไรนะแม่อีกสีหนึ่งคือ
เออพิงค์อะไรคะ
Pink Thunder ใช่ไหม
เออ Pink Thunder ใช่ถูกต้อง
โอเค Pink Thunder นะฮะ ก็
Sunny Blue ใครเป็นหัวหน้าทีมนะคะ
พี่สีหรือเปล่า
พึกพึกเหรอ
ใช่ไหม
ไม่อยากรู้เอางี้เรื่องนี้ก่อนอยากรู้ว่าหนูอยู่สีอะไรกันแน่
เตอร์อยู่ซันนี่บลู
แล้วเมื่อคืนหนูไปให้กำลังใจเหมือนหนูอยู่อีกทีมหนึ่งได้ไง
ก็
เออ
คนกันเองให้กำลังใจเขา
หนูไปบอกว่าเราจะชนะด้วยกันได้ไงเราอยู่คนละสีไม่ใช่หรอ
หมายถึงว่า
ก็ก็ทำไมถึงให้เราไปอยู่คนละสีคะผิดตั้งแต่เริ่ม
เล่นคนละกีฬาไง
มีคนล้มมวยค่ะ
ผิดเออผิดตั้งแต่เริ่ม
ไม่คือกีฬาเราเราก็แบบเราก็สู้เต็มที่แต่ถ้ากีฬาเขาเราก็เชียร์เขาไง
เออเอาก็ต้องแข่งด้วยกันล่ะทำไงอ่ะ
ก็แบ่งแบ่งถ้วยกันไม่เป็นไรหรอก
เออถ้าต้องแข่งด้วยกันทำไงอ่ะทำใจได้เหรอ
ฮะ เราเราเลือกแบบไม่ให้ได้เจอกันอยู่แล้วเดี๋ยวเรา
เรา เราเลือกยอมนึกว่าเราเลือกยอม
เราเรายอมเขาอยู่แล้วเขาแข่งแบดกับยิงธนู
เราเลือกยอม อ่าฮะแล้ว
ใช่ไหมครับแม่
อ้าวจะไปรู้ได้ไงอยู่คนละทีมสิ
มันก็ถูกแล้ว
เออแล้วแล้วของของของเตอร์แข่ง
มอเตอร์เป็นบาสกับฟุตฟุตซอลมาครับ
ฟุตซอลแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าแข่งเวลาเดียวกันก็คือทิ้งเลยไม่แข่งแล้วไปเชียร์
ใช่ ไปเชียร์ครับไปเชียร์
ไปเชียร์แบด
<laughs> ไม่เอาอะไรแล้วฮะ
ไม่เอาอะไรไม่แรงมาก
<laughs>
เออเขารู้หรือเปล่าเขารู้หรือเปล่าว่าเราเตรียมเชียร์เขาขนาดนี้
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วเขาเห็นหมดแล้วครับ
อ่ะกลับมาของเราก่อน
แฟนๆก็เห็นหมดแล้วโอเค
เราแบบว่าเตรียมซ้อมอะไรยังไงบ้างก่อนสำหรับกีฬาเพราะว่าใกล้แล้วนะ
เออ จริงๆกีฬาไม่ได้ซ้อมเลยฮะซ้อมแค่หลีดตอนเช้าแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอาจจะต้องพักยาว ใช่
ตื่นเต้นเกิน
ตื่นเต้นเกิน
กีฬาเราเน้นเข้าร่วมเฉย
เน้นเข้าร่วมด้วยเข้ารอบด้วยเน้นช่วยครับผม
ๆอ่า เออนึกว่านึกว่าเราจะเน้นแค่เข้าร่วมส่วน อย่างอื่นเน้นเชียร์อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าไปเน้นแบบว่าเป็นลีดเลิศซะเปล่าอะไรอย่างงี้
โอ้ย อ่าจริงๆก็สนุกเต็มที่ครับผมในกิในเกมเราก็เล่นเต็มที่แน่นอน
อ่าอุ๊ยในการแข่งขันแข่งขันกีฬานี้เราจะเห็นเด็กไปแบบมีโชว์พิเศษอะไรหรือเปล่า
อุ๊ยไม่แน่นะฮะอาจจะมีนะ
เอ้ยแค่อาจจะเหรอ
อาจจะมีนะ แต่ว่างั้นงั้นมีเลยก็ได้ครับ <laughs> งั้นมีเลยก็ได้จริงเฮ้ยจริงๆ
ว่าต้องมีแล้วล่ะ
แอบมีแบบเลือกเพลงคร่าวๆแล้วนะ
อ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าพูดได้ยังแต่พูดไปแล้วไม่เป็นไรเนาะพี่ออฟ อ่ะอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าเลือกเพลงแล้ว
เลือกเพลงแล้วครับผม แต่ยังไม่ได้สอบ ใช่เพราะไม่เพราะจริงๆคิวน้องๆแบบน้องๆทั้งสามคนคือตีตีอูอูปอปอ
อ่า
คือเขามีคิวต่างประเทศเยอะไงเราก็เลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องแบบรอน้องๆมาซ้อมพร้อมกันใช่
อ่าแต่เลือกเพลงแล้วบอกเขาแล้วว่าเลือกแล้ว
เลือกเพลงแล้วครับผม
อ่ามันเป็นเพลงแบบเพลงอะไรอ่ะเพลงยุคไหนเพลงกีฬาหรืออะไร
อุ้ย เป็นเพลง ไม่ใช่เพลงกีฬาฮะแต่เป็นเอาใจสายแบบ
เชียร์อัพเชียร์
สายแบบ รุ่นเก่านิดนึง
อุ้ยตายแล้วมองหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเป็นจริง
เก่าเก่าถึงรุ่นพี่หรือเปล่า
เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบเหมือนพี่ออฟเขาแบบเสนอมาใช่เขาบอกว่าเพลงนี้ดีไหมใช
พี่ออฟเลือกมา เอาพี่ออฟ่เลือกเลยต้องเป็นรุ่นเพลงรุ่นพี่ออฟเพลงที่พี่ออฟเลือกเลยกีฬาสี
เพลง เพลงที่พี่ออฟเสนอมาใช่แล้วเราก็แบบฝึกซ้อมจริงๆเรีย
แต่เราได้เคยได้ยินเหรอเราเคยได้ยินเหรอเพลงที่พี่ออฟเลือกอ่ะ
เคยอุ้ย จริงๆพี่ออฟเสนอมาว่าเพลงนี้ไหมแล้วก็แบบเหมือนมีงานหนึ่งที่แบบเตอร์ไปแต่งหน้าแบบพี่ช่างช่างแต่งหน้าเขาก็เปิดให้ฟัง เขาว่าโหเพลงนี้เหรอพี่พี่ เพลงนี้มันดังไหมพี่เขาบอกว่าดังมากเนี่ยในยุคก่อน
อ่าในยุคนั้นแต่เตอร์เกิดไม่ทันแน่นอน
คืออาจจะทันแต่เด็ก
เด็กมากเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะไม่ได้แบบคุ้นหู
ใช่ครับผม
แต่ว่าเตรียมร้อง่แล้ว
ใช คือเรียนแล้วครับผม เรียน คือพร้อม
เรา เรา spoil ได้ไหมว่ามันมีกี่ประโยคกี่คำ
อุ๊ยผมว่า <laughs> ผมกลัวโดนที่ออฟว่าอยู่นะ
ชื่อเพลง ท่องจำใกล้ฉัน
<laughs> แต่คือเราไม่รู้ว่าจะมีกี่โชว์แล้วแบบน่าจะมีแบบหลายๆคนโชว์อย่างเงี้ยฮะแล้วคือ
อ่านอกจากว่าไปได้ดูแบบพวกเราแข่งกีฬาแล้วยังได้ดูโชว์แน่นอน
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ม่วนจอยแน่นอนครับ
ม่วนจอยแน่นอนแต่เรื่องกีฬาเราก็ เราคิดว่าเราจะต้องแบบว่าคู่แข่งเราเป็นใครตอนนี้รู้ยัง
อุ๊ย ใครก็ได้ฮะไม่กลัวครับผม
ฟุตซอลกับบาสใช่ไหม
ใช่ฮะฟุตซอลกับบาส
อุ้ยบาสต้องมีใครอ่ะใครจองไว้นะตอนนั้น
บาสเหรอฮะ
เออ
บาส
ป๋อว่าตอนนั้นป๋อใช่ไหมบอกว่าจองบาส
มีป๋อมีตี
เออมีป๋อมีตี
ป๋อตีแข่งแต่ตีอยู่สีเดียวกับเตอร์นี่ใช่ไหมฮะ ตีอยู่สีเดียวกับเตอร์มีใครอุ้ยผมบอกเลยน้องปังน้องแบบน้องคนล่าสุดคือ
ป๋ออยู่สีเหลือง เออ
อันนั้นนักกีฬาบาสเลย
เออนักกีฬาบาส
คือคือเขาเล่นบาสเก่งมากเพราะเตอร์เคยเล่นกับน้องปังแล้วคือเขาเก่งมาก
อืม โอ้ยพี่โทเขาก็ไปแข่งบาสมาเหมือนกันนะใช่ไหมโทมัส
ใช่โทมัสก็เก่งมาก
โทมัสเจมส์สุน้องนัท
เออเขาอยู่ เขาอยู่สีเห ดียวกับเราไหมที่พูดมาทั้งหมด
จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องกลับไปดูแต่โทมัสอยู่สีเดียวกับผมฮะ
อ่านี่แสดงว่าเราก็มีแววแล้ว
มีแววฮะ
สีอะไรบูสีอะไรนะบู
ซันนี่บลูครับผม
ซันนี่บูของเรามีสิทธิ์ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอนฮะไม่ไม่ใช่มีไม่มีสิทธิ์
แล้วเราต้อง เออเราชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
แล้วถ้ายิมเขาจะมาเชียร์ไหมคิดว่าเขาจะมาเชียร์เราไหม
คือเขาอาจจะอยู่เขาอาจจะอยู่ฝั่งแบบอีกสีแต่ในใจเขา
แต่ว่า
ผมคิดว่าเขาเชียร์ผมแน่นอน ใช่ไหมแม่
อะไรนะ
เออเขาถึงถึงอยู่คนละสีแต่ว่าในใจเขาเชียร์เราแน่นอน
อ๋อเอาอยู่แล้วเอาตามที่ดิวกันเลยลูก
เออ
ครับ
ล้มมวยกันทั้งคู่เลยนะอันเนี้ย
แม่บอกว่าแม่บอ
ลงมวย
ล้มมวยมาก
กว่าคุยอะไรกันสองคนแม่ไม่รู้
แต่จริงๆแล้วอ่ะกีฬาเห็นมีเออแบดเนอะมีบาสมีฟุตซอลใช่ไหมคะแล้วก็มียิงธนู
ใช่ครับ
มีว่ายน้ำ
โอ้ไม่ไม่ว่ายน้ำน่าจะไม่มีนะฮะ
เอาไม่มีไม่มีเนอะเรามีกีฬาอะไรที่เราแบบเสนอไปมาแต่ว่าถูกคัดออก
อ่า เฮ้ย เอออันนี้น่าจะมีกินวิบาก
อ๋ออันนี้เพราะว่าไม่น่าจะน่าจะสูสีกันหมด
มีไหมแม่
จริงๆแล้วจะมีเป็นกีฬาที่แบบนอกเหนือจากกีฬาทั่วไปด้วย
จริงๆมีกีฬาแบบม่วนเน้นแบบกีฬาสื่อสารแบบม่วนจอย
กีฬาศีรษะ
เอาสนุกสนุก
วิ่งผลัด วิ่งแบบวิ่งผลัดกินวิบากอะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับผม
นะคะเออเออเออน่าสนใจสิ่งวิบากนี่แหละที่น่าสนใจน่าสนใจว่าใครจะชนะบ้านนี้ไม่ธรรมดาสองคน
วิ่งกระสอบมีไหมวิ่งกระสอบ
วิ่งกระสอบอันนี้ต้องรอดูฮะแต่แต่ถ้ากินวิบากนะ
เดี๋ยวมีน้องแอบมาถามว่าวิ่งกระสอบคืออะไร
กิน
ดีแม่เหยียบกะลาวิ่งกะลา
พี่โน่
พี่น้อง
กินวิบากเตอร์ให้สองคนที่แบบ ที่เตอร์เคยเห็นมาแล้วอยู่ใน rank top top ของเตอร์เลย
อย่าบอกชื่อแค่ขอเป็นแบบ
ตัวย่อ
ให้เขาทายอ่ะเป็นเป็นอะไรก็ได้ที่ลักษณะของคนนั้น
นี่
<laughs>
นี่
แฟนคลับทายได้ไหม
อะไรนะ
แฟนคลับทายถูกไหม
อ่ะลองลองเดานะนี่
แล้วใครอีกคนใครอีกคน
อ๋ออ๋อ ฟูฟู ลองทายดูเพราะเตอร์เห็นสองคนนี้กินคือ เขากินเยอะมากจริงๆเตอร์แข่งได้นะแต่
แน่นอน
ลองรอดูครับผม
แต่แต่คิดว่าสองคนนี้น่าจะ ติด top top three แน่นอน
นูนิวฮะ top แน่นอน
<laughs> พูดชื่อออกมาแล้ว
พูดเลย
เอออ่ะเรื่องเพลงเราหน่อยซิงเกิลแรก
ครับผม
feedback ดีมาก
ใช่จริงๆจริงๆซิงเกิลแรกนะฮะก็แคลงแคลงก็ปล่อยออกไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบ feedback ที่แบบแฟนๆแบบ tag มาอะไรต่างๆก็รู้สึกว่าแบบ happy มาเพราะว่าแบบ feedback อะไรต่างๆดีหมดเลยครับผม
เพราะฉะนั้นซิงเกิลสอง
ซิงเกิลสองก็ อาจจะเร็วๆนี้หรือเปล่า
ทำทำยังทำไปยัง
อะไรนะฮะ
ทำไปหรือยัง
เราทำครบห้าห้าซิงเกิลแล้วใช่ไหม
อุ้ยบอกได้เหรอ
เออ
จริงๆเราทำครบห้าซิงเกิลแล้ว
ห้าซิงเกิลเลยเหรอก็สาธุขอให้มันมี ห้าซิงเกิลนะฮะ
เออ
ใช่จริงๆเราเราดูแบบ feedback แบบเพลงต่อเพลงเลยฮะว่าแบบถ้าถ้า feedback มันโอเคเราก็จะแบบออกซิงเกิลไปเรื่อยๆครับผม
แต่ซิงสองน่าจะใกล้แล้วซิงสองน่าจะใกล้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว ใช่ค่ะ
จริงๆก็มีเตรียมเตรียมบ้างเตรียมความพร้อมตลอดเวลาครับผม
อ่าช้าช้าเร็วอะไรยังไง
ก็คิดว่าไม่น่านานมากครับผม
หมายหมายถึงว่าเพลงอะช้าหรือเร็วยังไง
มาเออหมายถึงว่าเพลงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจังหวะเหรอโอ๊ย <laughs> นึกว่าแบบ <laughs> ใกล้ปล่อยหรือยัง
อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่พี่ถามให้เคลียร์
อ๋อจริงๆก็อืม
ซิงเกิลสองอาจจะช้าช้าลงไม่ได้เต้นเท่าซิงเกิลแรก
อืม แป๊บนะ
นี่เห็นไหม
อ่ะโยกอยู่โยกอยู่
อาจจะ สดใสมากขึ้นอ่าเตอร์พูดเตอร์กลับไปจะโดนด่า
อ่า
ได้พูดได้ก็คร่าวๆ
<laughs> พูดได้เหรอ
กรุบกรีบกรุบกรีบ
คร่าว
พี่คือบอกนะพูดได้พูดได้
เออ
สดใสครับผมสดใส
สดใสแน่นอน
แบบอื
เอ
ม
ๆสดใสมากขึ้น
อเดือนหน้าไหมเดือนหน้าเลยเดือนหน้าได้ฟัง
โอ้ย อืมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช่ก็เตรียมตัวไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้
อ่า เรามีรอขึ้น stage ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ปลายปีนี้ stage เยอะอยู่นะ
เออ ใช่จริงๆก็มีงานติดต่อมาเยอะมากแล้วมีแบบอีเวนต์คอนเสิร์ตอะไรต่างๆแบบเยอะมากโดยเฉพาะ พูดได้ไหม
คุณหน้าไปปีนี้อาจจะไม่เหงาด้วย
ใช่ปลายปีนี้อาจจะไม่เหงานะฮะก็เคลียร์คิวกันด้วยนะ
แม่รับงานไว้หมดแล้วแม่รับงานไว้แล้ว
บอกเลยว่า เผลอๆมีมากกว่าหนึ่งงานด้วยนะฮะปลายปีนี้นะฮะก็บอกเลยว่าแฟนๆอุ๊ย แฟนๆ ดี เอ็กซ์ นะฮะเตรียมตัวเตรียมเงินไว้รอได้เลยเฮ้ย ใช่ต้องเตรียมต้องเตรียมเงินด้วย
อ่ะเพราะว่าเราต้องมีแบบกดบัตรน่าจะเป็นคอนเสิร์ตพิเศษ
เออ อาจจะเป็นฟรีคอนเสิร์ตแต่มันก็ต้องมีแบบค่าเดินทางค่านั่นค่านี่ไง
อ๋อเตรียมตัวมาเจอกัน
ใช่เตรียมตัวมาเจอกันครับผม
ขอให้แต่งตัวสวยๆมาเจอกันใช่ไหม
ใช่สวยอยู่แล้ว ดี เอ็กซ์ สวยทุกคน
เออเอาสิอ่ะแล้วซีรีส์ล่ะคะ
ซีรีส์เหรอฮะ
เออของเราอะไรยังไงบ้าง
ของผมจริงๆตอนนี้ก็ก็มีเอ่อ Zomvivor ที่รอ on air อยู่นะฮะแล้วก็มี Restart นะครับที่แบบรอการถ่ายทำอาจจะเป็นปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับผมแล้วก็ ก็แค่นี้มั้งฮะใช่ครับผม
Survivor นะน่าจะรอแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เตรียมรอเปิดกล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น Restart ครับผมอาจจะเป็นปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าครับผม
วิรีซานนี่คือน่าดูมากเลยนะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบเออบทที่แบบท้าทายมากคือแบบ
อ่าฮะแต่เราก็คือเพิ่งจะรู้เรื่องของบทใช่ไหมยังไม่ได้แบบเป็นขั้นตอนต่อๆไปใช่ป่ะ
ถ้าจริงๆตอนนี้ก็รู้แบบแค่คร่าวๆครับผมอาจจะแบบเดี๋ยวน่าจะมีการแบบนัดเวิร์กช็อปนัดกันแบบ ประชุมอะไรต่างๆครับผม
อ่า
แต่คนเขียนบทเราเป็น top เลย
ใช่แต่ จริงๆคนเขียนบทนะฮะพี่เติงที่มาช่วยเขียนบท Restart คือแบบเก่งมาก
เออแต่ว่าแค่ดู trailer ก็คืออยากดูแล้วอ่ะบอกพี่ออฟเปิดกล้องเลยนะ
ถือว่าเป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่า
อุ้ย
trailer line up ของจริงมันต้องยิ่งกว่าอยู่
ที่สุดของที่สุด
ขนาดตรงนั้นแค่ line up นะฮะของจริงบอกเลยว่าแบบ นี่
โอ้ แบลเหรอหมายถึงว่าเดี๋ยวจะกลับมาเป็นน่ารักเงี้ยเหรอ
แบบนี่
โอ้
แม่ก็แซวนะแม่
มันเป็นช้าง
ไม่จริงๆมันเป็น
ก็แซวลูก
เลย
ท่าเบ่งกล้าม
มันเป็นช้างงี้ครับ
นี่
เอ
ช้าง
เบ่งกล้าม
โอ้ยใจเย็นๆลูกเสื้อคอลึกไปนิดนึง
เออ
จริงๆ
อันนี้ได้รับการแอปพูฟหรือเปล่าใส่ตัวนี้เนี่ยเออส่งไปให้เขาดูหรือเปล่า
แม่เคอร์ อยากให้เตอร์แบบเซ็กซี่
เขาส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วฮะเขาชอบคนเซ็กซี่
เขาชอบคนเซ็กซี่อ่าก็ถือว่าเราก็แต่งตัวเอาใจเขาอยู่
เออ
ใช่ฮะ
ต้องออกซิงเกิลที่เซ็กซี่แล้ว
อืมหรือว่าชอบคนบองบอง
น่าจะ พอๆกันฮะ
อ่ะพี่ถามหน่อยสิมันมีคลิปอันนึงเนอะใน TikTok ก็แอบแอบแอบใน TikTok นะแอบเห็นผ่านๆมาเรามีนั่งต่งนั่งตักอะไรกันอะไรเงี้ยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะมัน
ตอนไห น
moment อะไรอ่ะ
คนเรา multiverse หรือเปล่า
ตอนไหนนะฮะ
เอ้ย
ฮะอาจจะ เป็นคนหน้าคล้ายเตอร์ก็ได้นะฮะ
อาจจะผ่านมาสักพักนึงแล้วแหละแต่ว่ามันยังติดตาตึงใจอยู่เออไม่มีโอกาส
เออ
อ่
ถามไง
ทำไมช่องดูมีพิรุธแม่
า
เออ
เปิดเข้ามาทำไมมีพิรุธ
ตอน
เออ
อ๋อนู่นเลยเหรอ
เออก่อนหน้านั้น
อ๋อ ก็นั่งกันตักกันบ่อยครับผม
เออนั่งตักกัน
ก็จำไม่ได้ว่างานไหนหรือว่าตอนไหน
ที่มีแม่มอลลี่อยู่ในห้องแล้วแม่แม่แค่ถ่ายไว้ถ่ายตรงหน้ากระจกหน้าห้องอ่ะ
อ๋อ
เอ
ทำไมหนูทำเป็นหนูตกใจอ่ะ
ออันนั้นแหละ แม่เขาไม่อาจจะไม่ได้โพสต์ทุกคลิปไงโพสต์ทุกนั่งตากแต่อันนั้นน่ะ
เพราะตอนนั้นเราจะ อาจจะกำลังจะถ่ายคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า
แล้วทำไมมันต้องนั่งตากอะที่มันไม่ได้แคบขนาดนั้นป่ะ
อ๋อมัน ไม่รู้ฮะก็
มันเผลอ
ชอบใกล้ชิดไง
อ๋อ
แต่เมื่อกี้พูดเหมือนนั่งตักกันเป็นเรื่องปกติ
ก็ปกตินะฮะ
เออ
ใช่
นึกอยู่ว่าคลิปไหน
เออ
เออ
เพราะว่า
มันมีหลายคลิปแม่ส่งสื่อตรงเลย
เตอร์ไม่ เตอร์คิดออกแล้วแต่มันมีมันมีเยอะไงแต่แต่ที่แม่ว่าน่าจะ
โอ้ อีกได้ไหม
น่าจะเป็นเสื้อขาวอันนั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวจะได้ add ออกไปเลยทั้งไฟล์เนาะ
ใช่
ได้ไหม
เออให้มันเสร็จเสร็จไป
วันวันนี้เขาไม่มานะ
วันนี้ก็ไม่มาต้องขอก่อนด้วยเหรอ
ใช่ อะไรนะฮะ
ต้องขอก่อนเดี๋ยวเราถึงจะปล่อยได้คลิป
งั้นงั้นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ก็ออกพรุ่งนี้ปล่อยเลยเดี๋ยววันนี้กลับไปคุยกับน้องยิม
ปล่อยเลย ขอไปคุยก่อน
คุยกับยิมก่อน
ว่าแบบเธอเธอได้ไหมพี่เขาขอมา
เออ
สีสีกันไปหมดละ
จริงๆอ่ะเคยบอกแล้วว่าท่านี้ไม่ได้มาจากตีนะ
เออว่าแต่
จริงๆอ่ะผมเล่าที่มาที่ไปท่านี้เลย
จริงๆเอออ่ะได้ได้ได้แฉเลยถือว่าแฉเลย
จริงๆ เตอร์แฉ
เออ
จริงๆท่าเนี้ย ต้นกำเนิดคือ พี่มอลลี่
เออเขาเป็นใครคนเนี้ย
จริงๆท่านี้มันเกิดเกิดขึ้นเมื่อประมาณหลายปีนะน่าจะประมาณสองปีแล้ว
เจ็ดแปดปีได้ไหมไม่ถึง
เตอร์เพิ่งเข้าวงการสี่ปีมั้ง
อ๋อโอเค
ก็คือ ท่านี้มันเริ่มต้นที่เกาหลีครับผมก็คือ พี่มอลลี่น่าจะแบบไปเห็นแบบ ref อะไรต่างๆของแบบไอดอลเกาหลีอะไรประมาณนั้นแล้วแบบ มามีมามีเขาก็บอกให้เตอร์ทำแบบเตอร์เดินเดินไปนู่นแล้วแบบเดินมาแล้วแบบทำแบบนี้นะอย่างเงี้ยแล้วเตอร์ก็ทำทั้งวันพี่มอลลี่ก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ไม่ได้ลงเลย
อ้าว
แล้วก็ ใช่แต่ตีแบบเอามาพูดแบบบ่อยไงตีชอบไง
เออ ใช่แล้วแม่พลอยก็แต่งแต่งหน้าให้ติวเตอร์ยิมน้องตีน้องฝอยบ่อย่แล้วก็จะโดนบีบกันมาเวลาถ่ายรูปก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะทำมัมมี่ซีอย่างเงี้ย
ใช ไอ้มัมมี่นี้แบบจริงๆมันจะมีเสียงต่อเลยนะแบบมัมมี่
เออ
<laughs> เตอร์อาจจะทำไม่น่ารักไง
เออ
น่า
ใช่
รักมันน่ารักอยู่สองปีที่แล้วน่ารัก
น่ารัก
ฮะ
อยู่ลูก
ตอนนี้แก่แล้วเหรอ
ไม่ตอนนี้เป็น feel เซ็กซี่โตค่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นเซ็กซี่ตัวสงสัยเตอร์น่าจะต้องแบบกินสกาเลตเพิ่มขึ้นแล้ว
เออแต่เออเราเราเราขอท่านั้นแต่เป็นเซ็กซี่เซ็กซี่ละกันมาปิดท้ายให้เราให้เรากันหน่อย
เออ ปวดหลังเหรอ
แต่ไม่เตอร์กลัวมันจะตลกแทน
ไม่เพราะแม่สอนสอนพี่เนทไปตอนโน้นบอกว่ามันมีมีที่รักเงี้ยมี
ไม่ เออ
พี่สาว
เรามาสายเซ็กซี่อยู่แล้วเราแค่ยังไม่
เออ
เราต้องเก็บทุกโครง
ได้ขออนุญาต
เอาจริงว่าทุกวันนี้เตอร์จะเบียวขึ้นเพราะอยู่กับพี่เคอร์
ลูก เอาหนูอย่าโยนค่ะ
ลองดูนะ
เออโอ้ต้องหันหลังด้วยโอ้เออเออ
เออ
เออมาแล้วมาแล้วเก็บภาพเก็บภาพเออเออเอาอย่าพึ่งสิอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่มี
เออ
เออร้อนในนิดหน่อยร้อนในนิดหน่อย
เออ เออฟันผุฟันหล่อเอาให้หมดลูกเก็บ
เออ
นี่เหยิน
อย่าทำแบบนี้นะ
เฮ้ยดิฟติดฟัน
เป็นพระเอกดำดีๆ
ครับผม
วันนี้ก็อาจจะเหงานิดหน่อยแต่เดี๋ยวรอ
เออ
ไม่นิดหน่อยฮะวันนี้เหงามากครับผม ไม่มีคนอยู่ข้าง
อยู่ข้างๆแต่เดี๋ยวมีแฟนๆเต็มห้องเลย
ๆอ่ะเดี๋ยวมีแฟน
แม่ไม่เคยอยู่ข้าง คนเต็มไปหมด
ๆเอ่อ
เออ
ไม่เคย
ไม่ได้มีความหมายว่าคนคนเดียว
บ่นเตอร์ทั้งวันเลย
เออเหมือนเตอร์ทั้งวันเลยเตอร์ดื้อนี่หว่า
ไม่มีคนมาสู้แม่เคอร์กับเตอร์
แล้วปกติโดนแม่เคยบ่นเรื่องอะไรคะ
เออ
ทุกอย่างเลยฮะ ทุกการขยับ <laughs> ทุกการขยับตัว
อ๋อหมายถึงว่าถ้ามีถ้าเกิดว่ามียิมมาอยู่ข้างๆก็คือจะสู้ได้
โดนทั้งคู่
โดนทั้งคู่ฮะ
ยิมเขาเป็นตัวสู้
คือทั้งโดนทั้งสู้
ว่าอะไรเตอร์ไม่ได้หรอกอุ้ยสามัคคี
แบบ เงี้ย
อ่ะไหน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 เนอะไหนไหนพูดถึงเขาแล้วฝากถึงยิมนิดนึงละกันก่อนปิดท้ายมา
เสียงเขา คิดถึงนะครับ
เอ้ย จบปิดเทปเลย
โอเคอ่ะ
อ่าไม่ได้เจอหลายวันไงใช่แต่พรุ่งนี้ก็เจอครับผม
เอออ่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ